เกิดมายังไม่ถึงวันเลยมึงตายแล้ว โอ้โหชีวิต โคตรอนาถเลย หลังจากที่ผมเนี่ยสามารถจับทีเร็กตัวผู้มาได้นะครับผมดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาทั้งคู่ก็รักกันดีนะครับผมรักกันดีขนาดที่ว่าตอนนี้พวกเขาทั้งสองตัวนั้นมีลูกด้วยกันแล้วนะครับผมเฮ้ย เป็นเรื่องที่น่าดีใจมากเลยนะครับผมโอเคครับทุกคนคลิปนี้เราอยู่กับ Ark Survival ใน part ที่ 10 แล้วนะครับผมก็เดี๋ยว part นี้เนี่ยผมว่าผมจะมาทำโรงฟักไข่ให้เจ้าไดโนเบบี้กันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้ง T-Rex นะครับผมแล้วก็นี่เลย คู่ของสไปโนนะครับผม คู่ของสไปโนเนี่ยก็มีลูกแล้วนะครับผม T-Rex ก็มีลูกแล้วนะครับก็น่าจะฟักพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลาเนาะก็เดี๋ยว part นี้เราจะไปทำโรงฟักไข่กันเนาะก็ผมเตรียมของไว้หมดแล้วแหละซึ่ง ของแต่ละอย่างเนี่ยหายากมาก ใช้เวลาหานานมากนะครับผมอ่ะอันนี้ผมลืมบอกไปนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยสไปโนของเรามีชื่อแล้วนะครับผมก็ขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะครับผมตัวดำเนี่ยชื่อน้องเฉาก๊วยนะฮะแล้วก็ตัวเขียวเนี่ยชื่อน้องชาเขียวไปเลยแล้วกันนะครับผม ส่วนลูกออกมาเนี่ยชื่ออะไรดี น้องเฉียว <laughs> ชื่อน้องเฉียว <laughs> โอเคเรื่องชื่อลูกเอาไว้ทีหลังแล้วกันนะส่วน T-Rex เนี่ยผมก็มีชื่อให้ทั้งสองตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือตัวเมียเนี่ยชื่อสีนวลนะครับผมส่วนตัวผู้เนี่ยชื่อสีนินนะครับผมก็มันเท่ดี <laughs> นะฮะส่วนถ้าลูกออกมาเนี่ยแล้วตัวออกสีฟ้าๆนะผมจะให้ชื่อสีครามเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทำโรงฟักไข่ของ Baby Dino กันดีกว่านะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยผมได้เคลียร์พื้นที่ไว้แล้วนะครับผมก็ผมลองเอาฐานนะมาวางดูนะครับผมเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยพื้นที่มันไม่เท่ากันนะครับผมก็เลยต้องวางดูก่อนเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูของข้างบนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างในการทำนะวันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูไข่ก่อนดีกว่านะครับผม นี่เลยอันนี้ไข่สไปโนแล้วก็ไข่ทีเร็กนะครับผม ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะอันนี้เป็นทีเร็กใช่ไหม ทีเร็กจะเป็นแบบนี้ <laughs> โอ้โห ไข่ใหญ่มากนะครับผมสีแดงออร่าก็สีแดงนะ ส่วนไข่สไปโนเนี่ยผมชอบมากนะไข่สไปโนเนี่ยมันออกเป็นแบบ ไข่ลาวาดูดิ เหมือนไข่แมกมาดูดิ นี่มันไข่สไปโนหรือไข่มังกรเนี่ย ทำไมมันแบบมันเหมือนสีแบบสีเหมือนแบบไข่มังกรเลยอะ ผมจำได้ว่าสไปโนเนี่ยมันสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำไม่ใช่วะ ทำไมไข่ออกมายังไข่มังกรเลยวะ โอเคช่างมันนะครับผมก็ ของที่ผมเตรียมไว้เนี่ยก็จะมีทางด้านของน่าจะเป็นอะไรเอ่ย น่าจะมีกำแพงนะครับผมแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ดิ เราจะทำเป็น โรงฟักไข่แบบหินนี่หว่า มันต้องเป็นกำแพงหินดิโอ้โห กำแพงจะหมด กำแพงหินจะหมดแล้วก็มีเพดานเนาะโอเคผมว่าผมต้องคราฟว่ะทุกคน โอเคครับเพิ่มอีก58แล้วกันนะครับผมคิดว่าน่าจะพอนะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูของที่เหลือกันนะครับผมของที่เหลือเนี่ยก็จะมี เครื่องปั่นไฟนะครับผมก็คราฟไปแล้วเนาะแล้วก็มีสายไฟหรือเปล่านะอันนี้แล้วก็จะเป็นกล่องเชื่อมสายไฟแล้วกันผมขอเรียกว่ากล่องเชื่อมสายไฟแล้วกันนะครับผมแล้วก็จะมีแอร์นะครับผมแต่ว่า ผมว่าแอร์ไม่น่าพอนะ มัน craft ได้อีกกี่เครื่องอ่ะอีก4เครื่องงั้นก็เอามาอีก4เครื่องนะครับผมเพราะว่าแอร์เนี่ยจะเป็นตัวในการที่ทำให้ไข่ของเราเนี่ยฟักได้นะครับผม เราต้องใช้ของทั้งหมดนี่เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลงไปสร้างที่อยู่นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ที่อยู่ลงฟักไข่ก่อนดีกว่านะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยดีกว่านะครับผมก็กำแพงเนี่ยผมว่าจะเอาสัก3ชั้นน่าจะพอนะ2 3น่าจะสูงพอดีนะครับผมถือว่าใช้ได้นะสูงประมาณนี้กำลังดีนะครับผม อ่ะต่อไปเลยแล้วกันนะฮะ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมเอาประมาณนี้แล้วกันผมจะเว้นช่องตรงกลางไว้เป็นทางเข้านะครับผมแต่ว่า แอร์มันจะออกไหมมันไม่น่าออกใช่ไหม มันไม่น่าเป็นอะไรเนาะผมขอเหลือไว้แล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวขึ้นไปเอาแอร์ก่อนดีกว่าอีก4อันที่เหลือนะครับผมก็ หรือว่าเราจะทำเป็น6อันดี แต่5อันก็น่าจะพอนะเพราะว่าไข่มันมีแค่2ฟองเนี่ย <laughs> มันไม่ได้มีเยอะอะไรมากมายนะก็น่าจะพอแล้วโอเคแอร์เสร็จพอดีนะครับผมอีก4อันก็เป็น5อันเนาะอ่ะเรียบร้อยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไป เดินไฟกันดีกว่านะครับผมต้องเอาน้ำมันไปด้วยเนาะ เยอะไป เอาไปแค่นี้พอ49อันนะฮะ เอาไปเป็น100มันน่าจะเยอะไป <laughs> โอเคเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมชอบลืมวะเนี่ยผมนี่ชอบสมองเหลวตลอดเลยนะครับผมลืมเอาไข่ไปด้วย <laughs> เอาไข่ไปด้วยเลยทีเดียวจะได้ไม่ต้องขึ้นมาอีก โอเคไป เดี๋ยวเราไปทำแอร์นะครับผมแล้วก็ฟักไข่เลยนะ มันใช้เวลานานหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่เคยเหมือนกันนะครับผม ครั้งแรกอีกแล้วนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเรา จะวางแอร์ไว้ตรงไหนดีล่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อันนี้เป็นกล่องเชื่อมสายไฟโอเค ก็เดี๋ยวผมว่าจะวางไว้ชิดนี่เลยนะครับผมน่าจะพอดีเนาะ ปึ๊บ ใช่ไหม พอดีนะครับผมแล้วก็จะเป็น สายไฟ อันนี้มันคือสายไฟใช่ไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอะ มันคือสายไฟใช่ปะ น่าจะอ๋อน่าจะใช่นะครับผมน่าจะเป็นสายไฟแบบเส้นใหญ่อะเนาะ แล้วก็เป็นกล่องเชื่อมสายไฟนะเราก็จะไว้บนนี้เลยนะครับผมเรียบร้อยนะฮะส่วนแอร์เนี่ยก็จะเรียงไว้ตรงนี้สัก3อันเนาะตรงนี้3อันแล้วก็ข้างนู้นอีก2อันนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม1 2 3เรียบร้อยนะครับผมอ๋อนี่ไง สายไฟก็จะเชื่อมแบบนี้เลยนะครับเชื่อมลงไปเนี่ยติดกับแอร์เลยนะฮะโอ้ถือว่าโอเคดีนะครับผมแล้วก็อีก2อันเนี่ยมันจะอยู่ด้านนี้นะครับผมเอาไว้ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ปึ๊บ โอเคแล้วก็อันนี้อันนึงอุ้ย ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะพอในการฟักไข่นะ แต่ถ้าไม่พอก็ชิบหายแล้วตอนนี้ <laughs> เรียกได้ว่าชิบหายหมดแล้วโอเคเราไปใส่น้ำมันกันก่อนดีกว่านะครับผมก็ใส่ไปหมดเลยนะแค่นี้ก็สามารถเปิดเครื่องได้แล้วใช่ไหมอันไหนลองเปิดดูนะครับผมเปิด อ๋อไฟมันก็จะติดแบบนี้นะครับผมอันนี้คือปกติใช่ไหม คือไอ้ตรงที่เชื่อมสายไฟเนี่ยมันเหมือนช็อตนะมันปกติใช่ไหม <laughs> มันน่าจะปกติอะเนาะโอเค แล้วก็เอาไข่ไปไว้ตรงแอร์ใช่ไหมสไปโนแล้วก็ T-Rex นะครับผม โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวผมเผลอกิน มันต้องเอาออกมาเลย เกือบแล้ว <laughs> เราออกมาแบบนี้นะครับผม อ๋อนี่เหรอ ระยะฟักไข่ ลดนี่คือถูกต้องแล้วใช่ไหมทุกคน ถ้าระยะฟักไข่มันลดนี่คือถูกต้องแล้วใช่ไหม ที่ผมไปดูมาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าลดเนี่ยคือกำลังจะฟักนะ หรือผมดูผิดก็ไม่แน่ใจนะ โอเคต่อมาเป็น T-Rex ก็จะไว้ข้างนี้นะครับผม ลงไปเลยเจ้าหนูน้อย ปาบเรียบร้อยแล้วนะครับผม น่าจะใช้เวลาไม่นานในการฟักนะครับผมถ้าแบบว่า ไข่สไปโนเนี่ยออกมาเป็นสีลาวาจริงนะผมจะตั้งชื่อว่า อะไรดีน้องไข่เยิ้ม น้องไข่เยิ้มเลยนะผมจะตั้งชื่อว่าน้องไข่เยิ้มเลยนะถ้ามันเป็นสีลาวาจริงไงเพราะว่า พ่อชื่อเฉาก๊วยแม่ชื่อชาเขียวไงขาดไข่เยิ้มเข้าใจเปล่าในการกิน <laughs> เหมือนหิวอะตอนเนี้ย เหลืออีก 2% อีก 2% ตอนนี้ฝนก็หายตกแล้วนะฮะ ไหน 0อุ้ยเอาเฮ้ยไม่มี2ตัว คือสไปโนมันออกมา2ตัว เอาเป็นลูกแฝดเหรอ เอาเป็นลูกแฝดเหรอ แล้วผมต้องทำอะไรต่ออ่ะผมต้องไปแจ้งพ่อแจ้งแม่เขาก่อนนะครับว่าได้ลูกแฝดนะครับผม เฮ้ยเฉาก๊วยชาเขียวพวกเธอได้ลูกแฝดน่ะ เฉาก๊วย เฮ้ยเฉาก๊วยคือเรามีข่าวดีมาบอกเว้ยชาเขียวฟังนะเว้ยคือพวกเธอได้ลูกแฝดเว้ยคือลูกพวกเธอจะชื่ออะไรฮะลูกแฝดอ่ะโอ้ดูดีทุกคนหน้าพ่อหน้าแม่เขาดูตกใจมากเลยนะครับผมทางด้านแม่นี่แบบคอขยิกขยือเลยนะ <laughs> แม่นี่คือคอขยิกขยือมากนะครับผมก็โอเคเราแจ้งพ่อแจ้งแม่เขาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เฮ้ยมันออกมา2ตัวได้ไง ตอนแรกอะผมจะให้ชื่อน้องไข่เยิ้มมันไข่เยิ้มไม่ได้แล้วเดี๋ยวมี2ตัว ชิบหายแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะทีเล็กเกิดยัง โอ้ยทีเล็กน่าจะใกล้แล้วนะ ทีเล็กเหลืออีกประมาณ 10% นะครับผมโอ้ แล้วผมต้องทำอะไรต่อทุกคน ติดบนเด็กคืออะไรวะ อ๋อต้องกดเคลมเพื่อตั้งชื่อด้วยนะครับผมเอาเป็น ชื่ออะไรดีอะทุกคน <laughs> ชื่ออะไรดีไม่ได้คิดอะ คือตอนแรกอะ จะให้มันชื่อน้องไข่เยิ้มแต่มันออกมา2ตัวชิบหายแล้ว โอเคเรากดเคลมมาก่อนนะครับผม โอ้ทีนี้คิดหนักเลยอะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอดูทีเล็กก่อนนะครับผม ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ ทีเล็กเอ้ยมันเป็นไรอะทุกคนมันเป็นไรอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทำไมมันเลือดไหลอะ เอาทีเล็กก็มี2ตัวว่าแต่เฮล อ๋อผมลืมยัดเนื้อให้มันแน่เลยผมลืมยัดเนื้อให้มันแน่เลยเฮ้ยมันจะตายไหม มันจะตายไหม เฮ้ยตายแล้วทุกคนโอ้โห ผมลืมเลยอะว่ามันไอเนี่ย เดี๋ยวลูกใจเย็นเดี๋ยวผมลืมเลยว่ามันต้องกินอาหารน่ะ โอ้โหมันเสียดายมาก ผมลืมไปเลยอะทุกคน <laughs> ผมมัวแต่ตกใจอะโอ้โห ผมมัวแต่ตกใจอะแล้วโอ้โหแล้วผมก็ทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียว โอ้โหสไปโน เกิดมายังไม่ถึงวันเลยมึงตายแล้วโอ้โหชีวิต โคตรอนาถเลยเชยแม่งเราก็มัวแต่นี่นะทุกคนคือผมมัวแต่ตกใจอยู่อะ โอ้ยเดี๋ยวผมต้องรีบเอาอาหารมันกินแล้วมันกินไวมากมันกินไวมากทุกคน เร็ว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 เดี๋ยวตายอีก อันนี้มาก่อน มาเดินตามเหรอ เดี๋ยวพวกแกใจเย็นพวกแกใจเย็น พวกแกใจเย็นก่อนเอาเนื้อน่องมาก่อน เดี๋ยวจะตายกันอีกนะครับผม โอ้โห กินไหม โอเคกินอยู่นะครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมให้มันเลิกตามแป๊บหนึ่งนะ อยู่นี่ก่อนนะเด็กๆผมต้องไปแจ้งพ่อแจ้งแม่สไปโนน <laughs> โอ้ยผมอะไรของผมวะ ผมลืม <laughs> โอ้ผมลืมอ่ะทุกคน เฉาก๊วยชาเขียวเรามีเรื่อง จะสารภาพคือแบบโอ้ยพวกนายอย่าทำหน้าดุเรากันดิ คืออย่างงี้เว้ย เราอ่ะลืมให้อาหารลูกนายแล้วลูกนายก็ตายไปแล้วตอนเนี้ย <laughs> คือลูกพวกนายสิ้นไปแล้วตอนเนี้ยเราขอโทษ <laughs> เราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะเว้ย อย่าโกรธเรานะ <laughs> โอ้โห อะไรของผมวะผมน่าจะเอาอาหารใส่ไปก่อนนะผมก็ลืมมัวแต่ดีใจ มัวแต่ตื่นเต้นว่าฟักไข่ได้แล้ว โอเคไม่เป็นไรผมจะให้เฉาก๊วยเนี่ยกับชาเขียวเนี่ยเขาจะอีจ้ากันใหม่นะ เขาจะได้ฟักไข่ใหม่ไง เฉาก๊วยกับชาเขียวเดี๋ยวเราจะให้พวกเธอเนี่ยจะอีจ้ากันใหม่นะเพราะว่า เราทำลูกพวกเธอตายอ่ะ <laughs> พวกเธอต้องผลิตให้เราใหม่นะเราขอร้องแหละ เราต้องใช้ลูกพวกเธอ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ลูกพวกเธอ เราขอโทษจริงๆ อันนี้ได้ยัง ผมกดenable ไปแล้วนะครับผมแต่ไม่รู้ว่า ทั้งคู่เนี่ยเขาอาจจะเสียใจมากไปหรือเปล่า ไม่แน่นะครับว่าถ้าทั้งคู่เนี่ยเสียใจจนทำใจไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะ ไม่อยากมีลูกอีกแล้วก็ได้นะครับผม <laughs> ดราม่าไปเลยแม่งเลยมันปกติอยู่แล้วใช่ไหมที่ไดโนเสาร์เนี่ยมันจะออกมาอย่างละ2ตัว มันใช่เหรอ <laughs> มันใช่เหรอทุกคนมันจะออกมาอย่างละ2ตัวเลยเหรอ อันนี้ผมงงนะทำไมมันออกมาอย่างละ2ตัววะ เอาไม่เป็นไรช่างมันก่อนแล้วกันนะครับผมแต่ว่า T-Rex เนี่ยเกิดมาก็เวล81เลยนะ ผมว่าถ้าโตเนี่ยสามารถพัฒนาเลเวลไปได้มากกว่านี้นะครับผมน่าจะโหดเลยนะตามมา ตามมาตามมา โหดูดิ นี่แค่ตัวยังไม่โตนะ มันยังเดินแบบตุบตับตุบตับอ่ะ ดูดิ คือมันเดินตุบตับมากอ่ะโอ้ หน้านี่ดูเหมือนพ่อนะหน้านี่ดูเหมือนพ่อนะแต่ว่าลายนี่แบบ ลายนี่แม่เอ้ย หรือว่าลายออกพ่อวะ <laughs> หรือว่าลายออกพ่อวะเดี๋ยวนะ ทำไมผมรู้สึกว่า ลายมันออกพ่อวะเนี่ย สีเหมือนพ่อเลยนะ อ๋อก็อ๋อ หน้านะครับผมโอเคผมดูใหม่แล้วนะครับผมคือหน้าเนี่ยออกพ่อนะแต่ว่าลายเนี่ยออกแม่นะเอ้ยได้อยู่เนี่ยลายเหมือนแม่เลยนะครับผมสีขาวเนี่ย แล้วก็หน้านี่คมเหมือนพ่อเลยนะฮะ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็สนุกสนานกันไปนะครับผมก็ถือว่าเราเนี่ยฟักไข่สำเร็จนะแต่ว่าผมเนี่ยพลาดเองตรงที่ไม่เอาอาหารเนี่ยยัดใส่ให้สไปโนนะครับผมก็คือ นอนทั้งคู่นั้นตุยโดยสวัสดิภาพแล้วนะ <laughs> ค่อนข้างแย่เลยนะคือตอนเนี้ย คือสไปโนผมไม่รู้นะว่าสไปโนเนี่ย จะสามารถ มีไข่ได้อีกไหมแต่ว่าผมรู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นเฉาก๊วยหรือว่าชาเขียวเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่นอนที่ตุยไปเนี่ยเขาน่าจะเสียใจมากนะครับผม <laughs> เขาน่าจะไม่อยากมีอีกก็ได้นะแต่ถ้าเขาอยากมีเนี่ยก็เราน่าจะได้เห็นกันนะครับผมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็ทีเล็ก2ตัวนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปเลี้ยงหลังไมค์เอานะครับผมได้ใครเข้าดูใหม่ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็ดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่คำสมิดา